หมายถึงว่าที่หยุดคาอยู่นะครับ
ค่ะ
ที่ยังเดินสะพัดอยู่เนี่ยมีวงเงินอยู่ที่
อืม
1,070,000 พูดยังไงดี170,000
อืม
ล้าน
อ่าฮะ170,000 ล้านค่ะ
170,000ล้านนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เป็นหนี้ระดับต่ำกว่า 300,000 บาทเนี่ยอยู่ที่150,000
อืม
ล้าน
อือหือ
นะครับและ 150,000 ล้านเนี่ยก็1
ค่ะ
ใน 3ของนั้นคือ 50,000 ครับ
อ่า ก็ถือว่า cover นะคะ
ก็ถือว่า cover ครับ
วัตถุประสงค์ค่ะนิดนึงค่ะคุณอรรถวิทย์ค่ะวัตถุประสงค์โครงการ
วัตถุประสงค์ก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่เรากำลังประสบอยู่ขณะนี้คือข้าวของแพง แล้วก็อะไรที่เราสามารถที่จะลดรายจ่ายของประชาชนได้ที่เป็นรายจ่ายที่มันไม่จำเป็น
อืม อืม อืม
เช่นอย่างโครงการนี้เนี่ยแทนที่จะไปเสียดอกเบี้ย 20% อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆก็มาเสียแค่ 10% เท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะแล้วมาตรการนี้เป็นระยะสั้นหรือระยะยาวคะ
มาตรการนี้ยังไม่มีข้อสิ้นสุดว่าจะเป็นสิ้นสุดเมื่อไหร่
อ่าฮะ
นะครับซึ่งผมคิดว่าคงเป็นมาตรการระยะยาวพอสมควรเพราะว่า
อืม
ลูกค้ากลุ่มนี้ผมเชื่อว่ากรุงไทยกับออมสินเองก็อยากจะได้อยู่
อืมทำไมถึงเป็น2แบงค์นี้เท่านั้นไม่มีแบงค์อื่นด้วยคะคุณอรรถ
เพราะว่าในส่วนของ2แบงค์นี้ เป็นอย่างออมสินก่อนออมสินเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจ
อือฮึ
ซึ่งรัฐให้นโยบายในการดำเนินการได้
อืม
และกรุงไทยเองก็เป็นบริษัทเป็นแบงค์พาณิชย์ธรรมดาแต่ว่าท่านเป็นรัฐถือหุ้นใหญ่ครับก็สามารถที่จะเข้าไปให้นโยบายได้ครับ
อืม ค่ะ คุณประภัสคะขออนุญาตเรียนถามในส่วนของชมรมหนี้บัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกวันนี้เนี่ยชมรมเนี่ยมีงานบทบาทหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
บทบาทเราคือส่วนใหญ่จะให้ความรู้แล้วก็แก้ปัญหา
อืม
ให้ความรู้ในการใช้บัตรเครดิตเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลักการของการใช้บัตรเครดิตซึ่งหลักการจริงมันคือการให้ความสะดวกในการใช้แทนเงิน
ค่ะ ค่ะ
แต่ด้วยช่องทางตรงนี้กลายเป็นช่องทางให้พวกแบงก์ต่างๆพวกระบบทุนนิยมมาเป็นช่องปล่อยกู้
ค่ะ
ซึ่งทำให้คนวินัยการเงินของคนเนี่ยเสียไปเยอะมาก
อืม
คนนี่จะ เป็นปัญหามาก
ค่ะ
ด้วยอัตราดอกเบี้ยด้วยประกอบกับด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูง
อืม
ซึ่งขนาดต้นทุนเงินฝากที่อยู่ที่บาทกว่า2บาทแต่คิดดอกเบี้ยที่
ค่ะ
20% แล้วบวกส่วนต่างที่กดอีก
อ่า ค่ะ
3% ต่อเดือน
ค่ะ
ซึ่งถ้ามองแล้วคนกดเดือนละครั้ง 3% ถ้า12 ครั้งเดือนละปีหนึ่ง12 ครั้งก็ 36% มันก็หนักมาก
อืม ค่ะ
แต่คนจะมองข้ามตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้อยู่
อืม
แล้วบางคนแก้หนี้ผิดอีก
อืม
ใช้บัตรนี้เต็มแล้วก็ไปกดบัตรอื่นอีกทำให้กลายเป็นกู้หนี้ใช้หนี้วนอยู่ตรงนั้นฮะกลายเป็นพ่อขาหมูเพิ่มเจ้าหนี้นั่นคือปัญหาใหญ่
อืม อืม อืม
ซึ่ง หลายคนไม่ว่าระดับบนก็ยังเป็นอย่างนี้ฮะไม่ใช่ระดับล่างนะที่ผ่านมา
อืม อืม
ซึ่งปัญหาตรงนี้มันหมักหมมมาเยอะมาก
อืมมันเยอะมากน้อยแค่ไหนคะคุณประภัสคะ
เยอะมากแค่ไหน เอาเป็นว่า คดีตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคดีผู้บริโภคนะที่เราเคยผลักดันตรงนี้ออกมา
ค่ะ อืม
ซึ่งศาลเองก็รับตรงนี้ไม่ไหวก็พยายามระบบไกล่เกลี่ยมาช่วยเร่งคดีให้จบเร็วแต่ถามว่าลูกหนี้เร่งจบคดีได้แต่ลูกหนี้ก็แก้ปัญหาไม่ได้
อืม
มันมากถึงขนาดที่ว่าศาลเองก็ปวดหัวอยู่
อือหือขนาดนั้นเลยเหรอคะแล้วส่วนใหญ่คนที่เข้ามาปรึกษาที่ชมรมเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนยังไงคะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเนี่ยที่ว่าแก้หนี้ผิดนะฮะกู้หนี้ใช้หนี้โดยเฉพาะไปวนกับเรื่องของหนี้สินเชื่อบุคคลอีก
อืม
สองตัวนี้จะพันกันตลอดเวลา
อืม
กู้หนี้ สินเชื่อ บัตรเครดิตไม่พอก็มาเอาบัตรเครดิตวนอยู่ตรงนี้ฮะกู้บัตรนู้นมาจ่ายวนอยู่ตรงนี้เอาสินเชื่อตัวนั้นมาวนกันตรงนี้
อืม อืม
แล้วตอนนี้ยิ่งเลวร้ายกว่านั้นคือช่องทางของการปล่อยกู้บัตรเครดิตเนี่ย มันกลายเป็น เนื่องจากดอกเบี้ยตรงนี้จูงใจสูงเนี่ยมันเป็นช่องทางให้เจ้าหนี้ปล่อยกู้ด้วยการ เป็นวงเงินกู้ซึ่งเอามาผ่อนชำระหนี้ในหนี้บัตรเครดิต
ค่ะ
ซึ่งกลายเป็น มีการคิดดอกเบี้ย flat rate ซ้ำด้วยซ้ำไปซึ่งบางแบงค์ทำอย่างนั้นนะครับมีการคิดดอกเบี้ย
ค่ะ
flat rate แล้วเข้ามาให้ผ่อนในหนี้ของบัตรเครดิต
อ่า
ซึ่งลักษณะนี้เป็นการคิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยถ้าลูกหนี้ผิดนัดไม่จ่าย
ค่ะ
อันนี้ก็ปัญหาใหญ่ที่
ดอกเบี้ยสูงไหมคะคุณประภัสคะ
สูงครับถ้าในมองของแง่สินเชื่อบุคคลที่เอามามองซ้อนเข้ามาเนี่ยมันเกินกว่า 20% อีก
อืม
28
28%
โอ้โห28%เลยเหรอคะแล้วส่วนใหญ่เคสที่เราเจอมาหนักๆนี่หนักที่สุดคือยังไงคะคุณประภัสคะ
ใช่ครับ หนักที่สุด ที่เป็นคนที่เป็นหนี้ใช่ไหมครับที่เจอหนักที่สุดประมาณ
อ่าฮะ
12-13 ล้าน
โอ้โห
ซึ่งผมฟังแล้ว
มีกี่ใบพี่มีกี่ใบ เคยเจอสูงสุดมีบัตรเครดิตกี่ใบครับ
อ่า
เฉพาะรายนี้นะครับประมาณ10กว่าใบ
โอ้โห
10กว่าใบดิฉันเคยได้ยินว่ามี30ใบด้วยเหรอคะคุณประภัส
ซึ่ง อันนั้น30ใบมันอันนั้นระดับรายย่อยหน่อยแต่ว่าเยอะแต่นี่รายใหญ่ประมาณ10กว่าล้านเนี่ยแสดงว่าคนนั้นระดับ
อ๋อ อ่า
เงินเดือนไม่ใช่ระดับ
อ่าอ่า
เป็นแสนฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็
อืมแล้วคนส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นหนี้ที่ตัวเลขประมาณเท่าไหร่คะคุณประภัส
เอากลางๆก็500,000ขึ้นไปถึง ระดับ2 ล้าน 3 ล้าน
อืม
ซึ่งวนอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
จริงๆบางคนเริ่มมาจากหนี้ไม่กี่แสน200,000 300,000แล้วก็กู้หนี้ใช้หนี้กู้หนี้ใช้หนี้วน
อืม
คืออย่างกรณี200,000นะเป็นหนี้แค่200,000ก่อน
อืม
แค่ปีครึ่งถึง2ปีนี้ถ้าใช้ระบบอย่างที่ผมว่านี้แก้หนี้ผิดเนี่ย
อืม
แค่2ปีปีครึ่ง2ปีเนี่ยจะกลายเป็น400,000ทันทีเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยคะ
แล้วเงินที่จ่ายไปเนี่ยละลายหมดจะไม่รู้ตัวเลย
อืม อืม
คือเพราะความกลัวไงเพราะความที่ไม่รู้ความกลัวว่ากลัวเพื่อนร่วมงานรู้ว่าเป็นหนี้กลัวที่บ้านรู้เป็นหนี้กลัวที่ แล้วก็เลยแก้หนี้ผิดไง
อ่าแล้วเราเข้าไปช่วยแก้ปัญหายังไงอะคะทางชมรม
แล้วอีก ก็ให้ความรู้ฮะ
อ่า
ว่าถ้าเป็นหนี้อย่างนี้คุณต้องหยุดจ่ายคือหยุดจ่ายไม่ใช่ว่าเบี้ยวหนี้แบงค์ไม่ใช่เบี้ยวหนี้ไม่จ่ายคือให้ตั้งสติจ่าย
อ่า ค่ะ ค่ะ
คืออย่างน้อยที่สุดคุณต้องหยุดแล้วก็ตั้งสติให้ดีแล้วก็เก็บออม
อืม
แล้วก็ย้อนรอยค่อยๆเจรจาจบทีละบาททีละบาทไม่งั้นไม่มีทางจบ
อืม
ด้วยกระบวนการของกฎหมายก็มีส่วนช่วยตรงนั้นว่าถ้าคนไหนไม่มีทรัพย์สินก็โอเคจำเป็นต้องอายัดเงินเดือนก็อายัดไปเพราะเป็นการ หยุดวงจรหนี้เขาแต่เราก็ค่อยๆจ่ายหนี้ตามกฎหมายไป
อืม อืม
อันนี้คือหลักการ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาแก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ได้เยอะก็ต้องใช้เวลาบ้าง
อืม
แต่ด้วยกระบวนการกฎหมายตอนนี้จากคดีผู้บริโภคที่ใช้มาผิดเจตนารมณ์
อืม
เพราะว่าแบงก์มาแทรกแซงใช้กฎหมายตัวนี้
อืม
ก็เลยทำให้กลายเป็นว่าผู้บริโภคฟ้องผู้ประกอบการฟ้องผู้บริโภค
อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามผลักดันตัวนี้ใหม่
อืม
ก็เลยทำให้จริงๆแล้วกว่าเขาจะเป็นหนี้ก็ใช้เวลา 2-3 ปีหรือ5 ปี
ค่ะ
แต่ด้วยกฎหมายบีบให้เขาจบเร็วมันก็แก้หนี้ไม่ได้
อืม
จริงๆเราต้องใช้เวลา
อืม
มันก็ผิดเพี้ยนไปหมดฮะกฎหมายทุกวันนี้
อืม ค่ะส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นคนชั้นกลางหรือว่ายังไงคะ
ครับ ตอนนี้ขึ้นถึงระดับบนแล้วก่อนหน้าสัก 3-4-5 ปีผมทำมาตรงนี้
อ๋อโห
7-8 ปีแล้ว
อ่าอ่า
ตอนนี้ระดับบนก็มีแล้ว
อ่าเอ๊ะทำไมถึงระดับบนถึงลงมามีปัญหาด้วยคะเพราะเศรษฐกิจหรือว่ายังไงคะ
โอ้โห มันอย่างที่บอกฮะพอแก้หนี้ผิดเนี่ย เรียกบางคนระดับบนเนี่ยแล้วด้วยอำนาจตำแหน่งหน้าที่เนี่ย
อืม
บอกใครไม่ได้
อ่าอ่า
ต้องปกปิดอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยคือยิ่งจ่ายดีเนี่ยแบงก์ก็ยิ่งให้วงเงินเพิ่มยิ่งสูง
อ่า
ก็ถือว่าเขาไม่รู้นี่ว่าคุณจ่ายได้จ่ายไม่ได้เพราะอะไรหรือจ่ายได้เพราะคุณไปกู้บัตรเงินมาเขาไม่สนใจคุณจ่ายดีเขาก็ยิ่งเพิ่มวงเงินคุณก็ยิ่งกดยิ่งหนักเข้าไปอีก
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าเป็นหนี้บัตรนี้ไปเปิดบัตรใหม่ไปขอสินเชื่อใหม่เพื่อมาโปะอันเก่าเนี่ยแบบนี้มันไม่ใช่คำตอบของการแก้ปัญหาเลยนะคะ
โอ้โหเป็นวงจรที่เรียกถ้าผู้อยากจะเป็นวงจรอุบาทเลย
วงจรอุบาท <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้จะเข้ามามีส่วนช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะผมก็มองว่าระดับบนที่จริงๆระดับกลุ่มนี้นะถ้าไม่มีวินัยเกินหรือว่าที่ยังผ่อนขั้นต่ำอยู่เนี่ยมันจะระยะยาวเนี่ยจะหนักขึ้นหนักขึ้นแต่ด้วยการลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ย ช่วยได้เยอะ
อืม
ถามว่าช่วยได้ขนาดไหนไหมก็ผมคิดว่าถ้าเขาเข้าใจมีวินัยการเงินผมว่าก็โอเคอะเอาตัวรอดได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าทำให้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่า ดอกเบี้ยที่ทางช่วยออกมาตรงนี้ก็เห็นได้ว่าอัตราดอกเบี้ยที่แบงค์เล้งแบงค์ผู้ประกอบการเรียกเนี่ยมัน
อืม
10% ก็อยู่รอดแล้ว
อืมอืม
งั้นกำไรส่วนต่างตรงนี้มหาศาล
ค่ะค่ะ
นะครับ
มีรายละเอียดโครงการอะไรจะถามเพิ่มเติมกับคุณอรรถวิทย์ไหมคะเรื่องของโครงการลดหนี้บัตรเครดิตเนี่ย
ก็ คงอยากจะให้ขยายไปถึงสินเชื่อบุคคลอะไรตรงนั้นด้วยนะครับเพราะว่าสินเชื่อบุคคล 28% ตรงนี้ก็เป็นปัญหามหาศาลอยู่
อืม อืม
ซึ่งทุกคนเดี๋ยวนี้ปล่อย MRR ไม่บวกไม่ปล่อยแล้วไอ้พวกกู้ SMI ปล่อยน้อยเพราะว่าดอกเบี้ยเห็นอยู่แล้วว่า MRR บวกมันน้อยมากปล่อยกู้
ค่ะ
28% หรือดอกบัตรเครดิต 20% มันแน่นอนปล่อยพวกนี้แบงค์ได้กำไรมหาศาล
อืม
ผมว่าต้อง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ให้ช่วยตรงนี้อีกเยอะ
มีโอกาสไหมคะคุณอรรถวิทย์คะ
มีโอกาสครับ คือปัจจุบันเนี่ยสินเชื่อที่เป็นเพื่อการอุปโภคบริโภคนะมันมี 2 อย่างที่แบบชัดๆนะครับ คือบัตรเครดิตกับอีกตัวหนึ่งคือเรื่องสินเชื่อ เมื่อกี้ครับสินเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนบุคคล
บัตรเครดิตเนี่ยเขาจำกัดอยู่ที่ 20%ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียม
ค่ะ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่28% ซึ่งอีกอันนึงอาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำไปซึ่งเป็นไปได้เหมือนกันที่จะเข้าไปดูแลคนกลุ่มนี้ครับ
ค่ะโอเคค่ะเอาละในช่วงต้นนะคะเรามาทำความเข้าใจแล้วก็รู้ถึงรายละเอียดโครงการทั้ง2โครงการไม่ว่าจะเป็นบ้านผ่อนบ้าน 0% 2 ปีแรกโครงการของธอส.นะคะกับการรีไฟแนนซ์หนี้บัตรเครดิตช่วงนี้พักสักครู่ค่ะให้คุณผู้ชมไปติดตามข่าวต้นชั่วโมง News Break นะคะช่วงหน้าล่ะเรามาเจาะลึกกันแล้วว่าตกลงโครงการนี้ดีจริงหรือเปล่าแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้จริงๆหรือแค่นโยบายหาเสียงเท่านั้นช่วงหน้ามาว่ากันค่ะ เข้าสู่ปอกเปลือกข่าวในช่วงที่2ค่ะเรามาเจาะลึกกันลงอีกชั้นหนึ่งนะคะว่าตกลงแล้วนโยบายต่างๆเหล่านี้ทั้ง2โครงการเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาและเกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆหรือเป็นแค่นโยบายหาเสียงเท่านั้นขออนุญาตเริ่มในเรื่องของบ้าน 0% ก่อนนะคะ2 ปีเนี่ยนะคะของธอส.อาจารย์โสภณคะ
ครับ
ตอบดิฉันหน่อย แก้ปัญหาได้จริงๆหรือแค่นโยบายหาเสียงเท่านั้น
โอ้ยผมคงไม่เคยกล้าตอบแล้วครับเรื่องอย่างนี้ <laughs> แต่
<laughs> ในมุมมองของอาจารย์สิคะที่อาจารย์ดูเนี่ย
เป็นว่า มันอาจจะยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ นะเพราะว่าตามมติครม.เนี่ยที่ผมอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า เป็นการช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่ไม่เคยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองให้สามารถที่จะซื้อบ้านเป็นของตนเองอย่างทั่วถึง
อืม
นะอันนี้ถ้ามติครม.ออกมาอย่างนี้นี่แสดงว่ายังไม่ได้วัตถุประสงค์นะเพราะว่าอันแรกเนี่ยครับคือเรากำหนดราคาไว้ที่3
อืม
ล้าน
ค่ะ
นะ3 ล้านนี่ ไม่ใช่ผู้มีรายได้น้อยแล้วนะอย่างถ้าเกิดกรณีบ้านเอื้ออาทรนี่ก็ต่ำกว่าล้าน
ค่ะ อืม
นะครับจะช่วยผู้มีรายได้น้อยต้องอย่างนั้น
อืม
อันนี้ไม่ได้เป็นการช่วยผู้มีรายได้น้อย
อืม
นะที่สำคัญก็คือว่าเงินบ้าน3 ล้านเนี่ยคนกู้เนี่ยนะครับอาจจะเป็น คหบดีก็ได้นะคนมีเงินก็กู้ได้เพราะว่าไม่ได้จำกัดเพดานว่าคนกู้ต้องมีรายได้เท่าไหร่
อืม อืม
อย่างบ้านเอื้ออาทรนี่จำกัดไว้ที่ 15,000 อันนี้ไม่ได้จำกัดไว้เลยเนี่ยครับดังนั้นถ้าผมมีเงินเยอะแยะผมก็อาจจะให้ลูกกู้ให้ลูกไปกู้ให้ภรรยาที่ยังไม่ได้จดทะเบียนกันไปกู้อย่างนี้นะครับก็ทำได้หรือว่าถ้าเกิดผมเป็น
อืม อืม อ่า
เจ้าของทรัพย์สินมีบ้านอยู่10 หลังนะว่าจะให้ลูกน้องซึ่งไม่มีบ้านเลยไปช่วยกู้แทนเพราะว่าสมมติถ้าเกิดผมซื้อบ้านราคา3
อืม
ล้านเนี่ยนะครับ ผมก็ได้งดเว้นดอกเบี้ยเนี่ย2 ปีเนี่ยเป็นเงินประมาณสัก 400,000 กว่าบาท
อืม
แล้วก็รวมทั้งพวกเงินโอนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ1% ของอันนี้ก็สมมติ3 ล้านก็อีก300,000 บาทเนี่ยครับรวมๆแล้วนี่ 400,000 กว่าบาท
ค่ะ
เรียกว่าประมาณ 13-14% ของมูลค่าบ้านคืออยู่ดีๆได้กำไรมาเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดผมอยากจะเกิดเป็นคนที่ มองในแง่นี้เนี่ยผมก็อาจจะไปกู้กันใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็คือมันไม่บรรลุวัตถุประสงค์ในแง่นี้นะครับ
อืม ค่ะอาจารย์คะก่อนที่จะไปข้ออื่นขออนุญาตให้คุณอรรถวิทย์ตอบก่อนค่ะเป็นไงคะอันนี้ที่ว่ามันไม่ครอบคลุมเนี่ยค่ะ
ทีนี้ ครับ ครับ
ผมต้องเรียนว่า3 ล้านนี่คือเพดานสูงสุด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัด อยากจะปลูกบ้านในระดับ 500,000 600,000 ก็กู้ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่จะปลูกบ้านระดับ 500,000 600,000 เนี่ยก็เงินเดือนถ้าอยู่ประมาณสักเกือบ 7,000 บาท
ค่ะ
ก็สามารถทำได้เหมือนกัน 7,500 ก็สามารถขอกู้ได้
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่น นึกถึงชาวนาชาวไร่นะครับเราอยากจะปลูกบ้านในพื้นที่ที่อยู่ในฟาร์มของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
สัก 500,000 บาท ถามว่าไปขอกู้ได้ไหมโครงการนี้ได้ครับ ก็ไปที่แบงค์นะครับที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ในจังหวัด
อืม
แล้วก็บอกขอกู้ 500,000 พอเอา
อืม
statement ให้ดูเงินให้ดูว่าปกติทำมาหาได้เท่าไหร่ถ้าออกมาสัก 6,500 7,000 ก็ท่านก็สามารถได้กู้เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับเพียงแต่ว่า3 ล้านนี่เป็นเพดานสูงสุดอันนี้เพื่อสร้างความเข้าใจก่อนครับ
อืมแต่ถ้าชาวไร่ชาวนาไม่มี statement ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าข่าย
คืออย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรโดยมากจะเป็นสมาชิกของธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตรค่ะ
สหกรณ์เกษตรนะครับแล้วก็บัญชีเขาจะมีอยู่นะครับเพราะว่าถามว่าทำไม
อือฮึ
ผมถึงบอกว่าหลายคนมีบัญชีธกส.
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เรามีโครงการประกันรายได้เกษตรกร
ค่ะ
ซึ่งพี่น้องที่เข้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรเนี่ยเขาจะต้องมีบัญชีธกส.
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีรูปแบบของบัญชีในการทำบัญชีเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เอาพวกนี้เป็น book bank เนี่ยไปโชว์แสดงให้ดูว่าปกติแล้วแต่ละขอบแต่ละฤดูกาลมีเงินเท่านั้นเท่านี้เจ้าหน้าที่สินเชื่อเขาทำการวิเคราะห์
อืม ค่ะ อืม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นหนี้นี่คะ
หมายความว่า
ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรจะเป็นหนี้กับธกส จะกู้ได้เหรอคะ
อย่างนี้ครับถ้าเวลาการเป็นหนี้กับธกส.เนี่ยเขาก็ต้องดูว่าหนี้นั้นถูกการปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วหรือยัง
อืม
เช่นเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูหนี้ธกส.ซึ่งเขาก็มีกระบวนการปรับโครงสร้างหนี้อยู่ถ้าหนี้ยังเดินสะพัด
ค่ะ
หมายความว่าติดหนี้แต่ว่ายังเดินสะพัดอยู่ยังใช้อยู่ก็กู้ได้ครับ
อืมแต่ใช้อยู่ อืม
คือคนที่เครดิตไม่ดีแล้วกู้ไม่ได้
อืม
คือคนที่เขาเรียกว่าตัดสวิตช์ไม่จ่ายคือถ้าไม่จ่ายเลยก็ไม่มีใครให้กู้
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ายังจ่ายอยู่ยังปรับโครงสร้างหนี้แล้วเดินหน้าต่อไปได้ก็เข้ามากู้ได้ครับไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดปกติแล้วก็เพิ่มเติมนะครับอย่างบริษัทเครดิตบูโรหรือข้อมูลเครดิตเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
เวลาเขาขึ้นโค้ดว่าที่เขาบอกติดแบ็คลิสต์จริงๆมันเป็นโค้ดครับ
อ่าฮะ ค่ะ
คือว่าถ้าเราผ่อนจ่ายทุกเดือนเนี่ยมันก็จะโค้ดมันก็จะขึ้นเป็นโค้ดของมันไปเรื่อยถ้าเกิดเราหยุดมันก็จะขึ้นโค้ดว่าเราหยุดพอเราจ่ายใหม่มันก็จะขึ้นโค้ดอีกโค้ดนึงว่าเราจ่ายไปเรื่อย
อ่า ค่ะ อ่า อ่าฮะ อ่า
ซึ่งเวลาเขาปริ้นดูสลิปเนี่ย เขาจะดู เขาจะไม่ได้บอกว่ารายนี้ห้ามนะมันจะเห็นเป็นโค้ด
ค่ะ
วินัยทางการเงินว่าคนนี้เดินยังไงซึ่งถ้าคุณปรับโครงสร้างนี้แล้ว
อ่า
ตัวโค้ดคุณก็ถูกเปลี่ยนไป
อืมอืม
นะครับซึ่งแน่นอนถึงเป็นหนี้แต่ยังจ่ายอยู่ก็สามารถเข้าโครงการได้ครับ
ค่ะอย่างที่อาจารย์ถามเมื่อสักครู่ที่บอกว่าถ้าเป็นคนมีบ้านสัก10หลังให้ญาติพี่น้องให้ลูกน้องไปกู้เพื่อมาโครงการนี้มันก็ได้
คือถ้าไว้ใจลูกน้องก็เอาครับปล่อยครับแต่ว่าแน่นอนต้อง
ครับ
อ่า
แน่นอนนะครับว่าลูกน้องคนนั้นเนี่ยที่จะมากู้แบงก์เนี่ย
อ่าอ่า
ต้องมีคุณสมบัติพอที่จะกู้ได้ แล้วถ้าเกิดว่านายใหญ่เนี่ยกล้าให้ลูกน้องคนนี้ไปขอกู้ซื้อบ้านขอให้ลูกน้องผ่อนบ้านก็ต้องมั่นใจในความเสี่ยงกันลูกน้องจะไม่โอนบ้านหนีไปนะครับซึ่งไอ้แบบนี้รัฐไม่สามารถที่จะลง
อ่า อ่า ค่ะ
รายละเอียดลึกได้เพราะว่า